สวัสดีค่ะวันนี้นะคะนิพามาชมสวนมะพร้าวน้ำหอมนะคะของคุณฮ้งที่ดอนทรายนะคะที่นำพันธุ์มะพร้าวน้ำหอมของสวนคุณดาบสมาปลูกนะคะ
ไม่ต้องไปซีเรียส อะไรนะคะ มันล่มไง เดี๋ยวเราไปดู เขาเรียกอะไรทลายดกๆวันนี้นะคะเราพามาอยู่ที่สวนคุณฮ้งเนาะ นี่อยู่ที่ดอนทรายนะคะอันนี้คือ พันธุ์มะพร้าวที่เอามาจากสวนทั้งหมดเลยเนาะเนี่ยอันนี้เห็นไหมอันนี้ต้นสมบูรณ์มากเลยนะคะ นี่ คือต้นจะใหญ่จริงๆแล้วดูลักษณะเหมือนกายแต่ไม่กายนะอันนี้คือน้ำหอมเพราะมันสมบูรณ์มากๆ อันนี้เป็นเจ้าของสวนนะคะคุณฮ้ง นะคะคุณฮ้งพาเราชมสวนตรงนี้100 ไร่ใช่ไหมคะ
ครับผม120ไร่
120 ไร่ ปลูกมะพร้าวมาแล้วกี่ปีคะ
5 ปีครับ
5 ปีเห็นไหมคะ5 ปีนี่ก็สูงพอสมควรเลยเนาะตัดมะพร้าวทุก20 วัน
ครับ
ใช่ไหมคะแล้วก็ดูแลมะพร้าวยังไงคะลองบอกเพื่อนๆนิดนึงเผื่อคนที่ไม่รู้อะไรเงี้ยอยากที่จะทราบเพราะว่าที่สวนดกมาก
ก็เราใส่ปุ๋ยทุก20วันครับ
ทุก20 วัน
ทุก20วันใส่ทีๆแต่ว่าใส่ไม่เยอะใส่น้อยๆ ครับผม
ประมาณสักกี่กำมือคะ
สองกำมือครับสองกำมือใช่
2 กำมือแต่เราอาศัยความถี่เนาะ
ครับ แล้วก็
แล้วพอใส่เราต้องรดน้ำทันทีไหมคะ
ลดเลยครับลดเลยแต่ว่าลดโชยๆ
อ๋อรดแค่โชยๆไม่ได้รอฝนไม่ได้อะไรไม่ได้ใส่แล้วทิ้งไว้ไม่ใช่
อ่า อ๋อไม่ครับต้องรดน้ำ
ต้องรดน้ำทุกครั้ง นะคะ แล้วก็ ปุ๋ยที่ใส่พอจะบอกสูตรได้ไหมคะ
ก็ ผสมเปลี่ยนไปเรื่อยๆอะครับก็คือมี16สูตร16 16 16มี15 5 3 5
15 5 3 5
ครับ แล้วก็มี 10 7 28
10 7 28
ครับผม
ยี่ห้อไหนก็ได้หรือว่ายังไงคะ
ยี่ห้อไหนก็ได้ครับยี่ห้อไหนก็ได้แต่ถ้าเป็น16เนี่ยผมใส่ยี่ห้อโกฮาว
โกฮาวของยาล่า
โกฮาวของยาล่า
ฮะแล้วมีแบบกระต่ายอะไรบ้างไหมคะ
กระต่ายกับหัววัวผมไม่ได้ใช้
อันนี้เราไม่ได้สปอนเซอร์นะคะ <laughs> แต่ว่าเราใช้จริง แล้วส่วนใหญ่ใช้15 5ใช้ของ
15 5 3 5 มีเป็นของโซตัส
อ่า อ่า
แล้วก็มีตามงกุฎ
อ่าฮะ
มี หลายๆยี่ห้อครับปนๆกันเปลี่ยนไปเรื่อยๆ
อืม อ่ะ อ่าฮะ
ครับ
100 ไร่เนี่ย ตัดครั้งหนึ่งรอบหนึ่งนี่จะได้ประมาณสักเท่าไหร่คะ
ก็เฉลี่ยประมาณ40,000 ถึง 50,000
ลูก
เฉลี่ยทั้งปีอ่ะ ลูกครับลูก
เราเฉลี่ยเอเวอเรสเอาเนาะ
อ่าครับ
คือบางครั้งก็จะได้มากกว่านี้
ใช่ใช่
โอเค ดูสวนเรียบร้อยมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูวิธีตัดมะพร้าววันนี้เข้ามาก็คือได้ดูครบรอบตัดมะพร้าวพอดีนะคะ นี่ให้ดูบางส่วนนะคะ วันนี้เป็นวันที่ 17 ตุลานะคะ บางส่วนก็จะขาดคอ แต่ว่าส่วนนี้ไม่ขาดนะ ลูกก็จะมีทุกเลเวล เห็นไหมคะ จะมีลูกใหญ่ ลูกน้อย ลูกกลาง ลูกเล็ก อย่างเงี้ยค่ะ ตอนนี้ค่ะ เจอเหมือนแบบเป็นลูกแห้งอย่างเงี้ยค่อนข้างเยอะ สำหรับที่สวน ใช้ยาอะไรคะ ที่แบบดอกเป็นลูกแห้งลักษณะอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ที่สวนก็ยาฉีดยาเนี่ยเราก็ใส่ ฮอร์โมนตลอดนะครับ
ครับ
ฮอร์โมนสาหร่ายบ้างฮอร์โมน เปลี่ยนไปเรื่อยๆเหมือนกัน ครับ
ใส่ยากันราด้วยไหมคะ
ใส่ครับใส่ยากันรา
อ๋อ ค่ะนี่ดูต้นนี้ดกมาก แล้วก็สะโพกนะคะ สะโพกมะพร้าวก็จะใหญ่ เพราะว่ามันสมบูรณ์นะคะ <laughs> ดูไม่เหมือน5 ปีเลยอะต้นมันค่อนข้างสูงเนาะ นี่ตูดก็จะจีบลูกกลมแบบนี้นะคะมะพร้าวน้ำหอมบ้านแพ้ว ถือว่าสวนคุณฮ้งนี่ลูกใหญ่มากนะคะ ถ้าเปรียบเทียบกับแบบสวนอื่นๆน่ะ ถือว่าลูกสวยมาก นี่ค่ะ เดี๋ยวเราพาเข้าไปดูข้างในนะคะ สวน100 ไร่ก็จะยาวๆ เยอะอะใหญ่ นี่สวนร่องน้ำสะอาดมากเลยเนาะ ไม่มีแหนไม่มีสาหร่ายนะคะ แล้วก็หญ้าดี ที่นี่ใส่ขี้ไก่ล้วนถูกไหมคะ
ครับใส่ขี้ไก่ล้วน
ใส่ปีละกี่ครั้งคะ
ใส่ปีละ2 ครั้ง เคยใส่ขี้ไก่แกบครับแล้วมีปัญหา มัน
ว่า
จะจับเป็นปึกไม่ยอมละลายแล้วก็ มี เขาเรียกลาครับผม
ลา ใช่ลาขาว
แล้วก็
ค่ะ
มันไม่ยอมละลายอะครับ
อืม
มันจับเป็นก้อนอยู่อย่างนั้น
อืม อือฮึ โหนี่แบบ
แล้วก็เป็นแหล่งเพาะด้วง
ขี้ไก่แกบเนี่ยนะคะ
ขี้ไก่แกบเป็นแหล่งเพาะด้วงเลยมันไม่ยอมละลายมันด้วงเข้าไปอยู่แล้วด้วงก็เข้าไปอยู่ข้างใต้แกบ
อืม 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 นี่เห็นไหมคะทำเรียบร้อยมากเลย เราต้องสับกาบนะคะ แล้วก็เอาเนี่ยมาไว้ ช่วงหน้าแล้งเห็นเมื่อกี้บอกว่ารดน้ำแทบวันเว้นวันเลยใช่ไหมคะ
ครับ วันเว้นวันเลยครับ
เพราะฉะนั้นหน้าแล้งสักเดือนเมษามีนาเนี่ย เราจะไม่ขาดคอใช่ไหมคะ
ก
มะพร้าวเราก็จะแบ็บ
ไม่มีเก็บตลอดครับไม่มีถึงกับ
อืม
แค่มีแค่ จำนวนลดลงแค่นั้นเองแต่มีเก็บ
อืม
ตลอดทั้งปี
อือฮึทั้งปี เพราะว่ามะพร้าวน้ำหอมก็เก็บได้ทั้งปีอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าจะมีเยอะมีน้อยก็แล้วแต่ว่าคนเลี้ยงเก่งหรือเปล่าเนาะ นี่นะคะ นี่ดูสวนคุณภาพ ต้นจะใหญ่มาก ถ้าเกิดดูความสมบูรณ์นะคะ ถ้าเราต้องดูที่ลำต้นเนาะ ถ้าลำต้นแบบว่าแข็งแรงสมบูรณ์หนาตึกอย่างเงี้ย แสดงว่าแบบเขาได้รับปุ๋ยดี แล้วก็ความเขียวนี่ก็คือดีเลยแหละ แถวนี้มีพวกหนอนหัวดำอะไรพวกนี้ไหมคะ
ก็เราฉีดยาตลอดครับไม่ค่อยเจอไม่มี
ฉีดทุก 45 วัน
ประมาณนั้นครับประมาณเดือนครึ่ง2 เดือนฉีดทีหนึ่ง
ค่ะ
ที่มีปัญหา ก็มีเปียแป้ง
อ่าฮะ
เปียแป้งจะมี แต่ว่าก็พยายามฉีดใช้ยาฉีดเพียแป้ง
อ๋อ
มันก็น้อยลงอะครับ
ค่ะ นี่นะ 30-40นี่คือ
ร่องจำนวนร่อง
อ๋อ อ๋อจำนวนร่อง
ครับ
เรียบร้อยมากเลย โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในนะคะ
ของเราเลี้ยงผึ้งด้วยครับเลี้
อ๋อเลี้ยงผึ้งด้วย
ยงผึ้งไว้รอบๆคันล้อมเนี่ยเราเอากระถางต้นไม้เนี่ยครับ
อ่าฮะ
คว่ำไว้
อ่า
แล้วก็หลบหลังคาเนี่ย ครอบไว้ข้างบน
อ่าแล้วไม่กลัวเวลาคนงานเข้าไปแล้ว
อ๋อไม่มีอันตรายครับผึ้งเขาไม่ได้ดุ
ไม่ทำหรอกไม่ได้ไปทำไม
อ๋อ
แล้วก็ติด ครอบไว้10-20กระถางก็มีติด
เก็บน้ำหวานได้ไหมคะอย่างนั้นไม่
เกือบ ก็คนงานเขาก็ไปเก็บกินกันนะครับ
อ๋อเหรอคะ
นั่นอะไรอ่ะ
อ๋อ
นี่แหละครับเนี่ย
อ๋อเนี่ยคือผึ้ง
ที่ เนี่ยที่เราทำเลี้ยงผึ้ง
อ๋อพาไปดูนิดนึงค่ะ อ๋อเราไปได้สูตรนี้มาจากไหนคะ
ก็ ไม่ได้สูตรก็คิดเอง
ไม่ผสม
เราก็คว่ำกระถางไว้อย่างเงี้ยครับ
อ๋อ อ่าฮะ
มันก็มีมาติด
มีมาเองเหรอคะ
มีมาเองติดบ้างไม่ติดบ้างติดแล้วก็ไปบ้าง
อ๋อ แล้วเราใส่อะไรไว้คะ
อันนี้ไม่อยู่แล้ว ไม่ได้ใส่เลยเลย
เราใส่อะไรไว้ไม่ได้ใส่แล้วอย่างนี้คือไม่เกี่ยว
ไม่ใส่อะไรเลย อันนี้ตอนแรกทำเป็นแบบนี้ ตัวนี้ไม่อยู่แล้ว
อ๋อเปิดลิ้นชักออกมาได้
ไม่ใช่ อันนี้เจาะรูไว้
ค่ะ
ให้ผึ้งบินเข้าออก
อ๋อให้เขาเข้าไปอยู่
แล้วเราทำชานพักครับ
เหมือนเวลาเขาผสมเกสรมันก็จะได้ติดดีขึ้น
ใช่ ให้มันช่วยติดให้มันช่วยติดเกสรใช่
ให้ธรรมชาติช่วย โอเคนี่เห็นไหมคะ
ไม่ต้องไปตัดมาปล่อยไหมไปเอามาปล่อยไหมเอาตัวมาปล่อย
นี่
ไม่ต้องครับเขามาอยู่เอง ครับ
มากเห็นไหมคะ
ซื้อมาปล่อย
อ๋อแต่ถามนิดนึงค่ะ บางสวนเนี่ยอย่างที่สวนเราเงี้ย บางทีมันก็มีขี้กากอย่างเงี้ยตรงนี้เรา
ครับ
ไม่ได้ฉีดยา
อะไรยังไงไหม
ก็ฉีดยาครับฉีดยาอย่างเดียวเลย
ฉีดยาอย่างเดียว
ฉีดยาบ่อยๆมันก็จะ
ใช่ไม่มี
ดีขึ้น
ดีขึ้นครับผม
อันนี้รังหนูเลย
ใช่มันก็มี
ดูสิมันขึ้นไปอยู่ นี่นะคะ นี่ ดกมาก เนาะทุกส่วนเป็นหมดอะค่ะ หนูกระรอกเนาะเนี่ย นี่ถือว่าเป็นพวงที่ยาว ยาวเยอะมากพอสมควรเลยนะคะ นี่ โอเค มาเข้าทุกวันไหมคะส่วนนี้
เฉพาะตัดมะพร้าว
อ๋อ
กลับมาสั่งงานลูกน้อง
เอาจริงป่ะ คือทุกวันเนี่ยก็คือเขาก็ทำงานเป็นรูทีนไปอ่า
ครับ ใช่ใช่ใช่ เราสั่งงานทิ้งไว้
อ่า
สำหรับฮ้งก็ไม่หนักมากใช่ไหม
ไม่หนักครับยิ่งทำยิ่งอ้วนเลย
อ๋อ นี่ไงคะตัดแล้วขนาดนี้
เขาตัดสองร่องลงโล่งนะ
ใช่ใช่ค่ะ เวลาตัดมะพร้าวอ่อนก็จะตัดแบบนี้ แล้วเดี๋ยวก็จะมีคนมาผูกเชือกแล้วก็ล่องไป
ปลามาปล่อย
อืม เลี้ยงปลาด้วยถูกไหมคะ
ก็ปล่อยปลาไว้ครับให้มันกินสาหร่ายกินแหน
อ่าอ่า
มันจะไม่เกิด
อ่าถูกต้อง พวกงานสับกับมะพร้าวทางมะพร้าวนี่ก็คือให้น้อง5 คนเนี้เป็นคนทำ
ใช่ใช่ครับ
ดึงทางอะไรอย่างพวกเนี้ยใช่ไหมคะอืม
ครับผมครับผม
อืม
โอเค
ขนมสวยมาก
นี่นะคะ โอเค เดี๋ยวเราตามเข้าไปดูข้างในกันนะคะ
ร่มดีเพราะมันฉีกตรงนี้